ผมว่าผมอาจจะเป็นคนแรกใน YouTube นะครับที่ทำ rank โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พบกับ NamDaeng อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็น คือแบบเป็นวันที่ดีนะครับผมวันนี้คือผมแบบจะอัพ rank 3ขั้นเลยนะผมทุกคนคือ rank ที่1นะครับผมจะอัพไป 9.5N นะครับผมแล้วก็ rank ต่อไปก็
Okay.
50N แล้วก็ rank สุดท้ายนะครับผม rank 12DE นะครับผมเป็นอะไรที่ยากที่สุดเลยนะครับผมแล้วก็ rank สุดท้ายอาจจะเป็นผมที่รู้ความลับ rank สุดท้ายเท่าไหร่กันแน่นะครับผมไม่มีใครรู้นะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าผมจะขึ้น rank เลยนะทุกคนจะเป็นโนหนึ่งใน YouTube อะทุกคน <laughs> ในแบบนี้นะในแบบนี้นะทุกคนปะคือผมจะเอาเงินฝากธนาคารไปหมดแล้วนะทุกคนอันนี้คือที่จะอัพ rank ของผมนะครับ 9.5N ก่อนนะปะอัพเลย 9.5N นะครับผม เราอัพ 9.5N อัพไปดีรออะไรแล้วก็เราเอาเงินเพิ่มอีก 60N นะครับผม
Okay.
ถอนอีก 60N ไปเรากดเลยไปอัพ rank 50N เราไปก็ rank 12 DE นี่คือแบบไม่มีผมอาจจะเป็นช่องแรกหรือเปล่านะทุกคนที่ผมขึ้นไป 12 DE นะทุกคน คือผมน่าจะเป็นคนแรกในช่อง YouTube หรือเปล่าคือถ้าใครแบบพอรู้ก็นั่นแหละครับฟังหน่อยนะทุกคนคือแบบผมหรือเปล่าคนแรกในช่อง YouTube แบบไม่รู้นะครับผม อาจจะเป็นผมคนแรกหรือเปล่านะครับไปเลยปึ้งโอ้ my god โมหน่อยขึ้นแรงแล้วโอ้ยเป็นไง เดี๋ยวให้ดูว่าตีเท่าไหร่เดิมๆของผมที่ผม re-rank นะทุกคน ที่ผม re-rank นะ 76761 QD นะครับผมอันนี้คือแบบผมแบบ ตีธรรมดาผม re-rank นะทุกคน แล้วขอแรกก่อนนะครับทุกคน
Okay.
คือผมน่าจะเป็นช่องแรกใน YouTube ที่หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนที่ผม rank นี้นะ โอเคครับผมก็ทำการ re-rank นะทุกคนและผมก็ damage เหลือ 3.4 SP จาก 359 SP นะทุกคนคือผม re-rank เหลือ 3.4 SP นะครับผม หายโคตรเยอะเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมว่าผมอาจจะเป็นคนแรกใน YouTube นะครับที่ทำ rank 12 DE นะครับผมไม่เคยเห็นในช่องไหนนะทุกคนหรือว่ามีช่องไหนทำแล้วก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมแล้วก็ถึงเวลาสุดท้ายแล้วสินะว่า rank สุดท้ายมันเท่าไหร่กันแน่ไปดูกันดูโอ้โห 8.2 UD โอ้โหเยอะมากนะทุกคน 2 DE เยอะแล้วอันนี้คือเยอะกว่านะแล้วก็มาดูเพชรกันนะทุกคนว่าเพชรมันบวกเท่าไหร่นะครับที่เรา re-rank ไป 12 DE บวกเท่าไหร่29หาร 1มันน่าจะประมาณเหลือเท่าไหร่นะ10 14ป่ะน่าจะเหลือคลิปนี้ก็นั่นแหละครับฝากกดไลค์กดกำลังใจให้พี่ด้วยทุกคนพี่
Okay.
re-rank แล้ว โคตรเสียใจแต่ก็อนาคตยาวๆครับผมอาจจะอยู่ rank นี้ยาวๆก็ได้แบบวิดพื้นตลอดยาวๆเลยครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมพี่
Okay.
stream เกือบทุกวันนะครับผมแต่เสาร์อาทิตย์ stream แน่นอนครับผมก็
Okay.
ลงคลิปทุกวันเด้อพยายามลงคลิปทุกวันนะทุกคนก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันนะครับผมคราวหน้าบ๊ายบายกดติดตามให้ด้วยบ๊ายบายเจอกัน